มีเด็กคนหนึ่งเขาตีปิงปอง
อ๋อเด็กคนนี้มีปิงปอง
เขาตีปิงปองอยู่กับผนังที่บ้าน
ครับจาน
ตีตีอยู่คนเดียว
เออ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนเปิดประตูบ้านมาเอออยากเล่นซ่อนแอบกับพ่อแม่เข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้า
เออ เออ
เด็กก็แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ครับพี่
ปรากฏว่าคนที่เดินเข้ามาในห้องไม่ใช่พ่อกับแม่
เออ เฮ้ย
เป็นแม่กับชู้แต่ไม่เห็นหน้า
อุ้ย ไม่เห็นหน้าเพราะแอบในตู้เสื้อผ้า
แอบในตู้เสื้อผ้ามอง
มองมองไม่ค่อยชัด
สองคนใส่กันเลยบนเตียง ระหว่างนั้นเสียงประตูบ้านเปิดเข้ามาอีก
เฮ้ย
รู้และพ่อมาแน่
ครับ
สองคนที่คุกกันอยู่บนเตียงรีบวูบวูบแม่รีบใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อปัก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 
ผู้ชายที่ใส่เสื้อผ้าไม่ทันหอบเสื้อผ้าวิ่งเข้าตู้เสื้อผ้า
เออ
เจอเด็กอยู่ ไม่ทันแล้วเว้ยปิดประตูอยู่กับเด็ก
ก่อนหนีไปหนีไปไหนไม่ได้ห้องน้ำไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแล้ววะ
เด็ก ยืนถือไม้ปิงปองกับลูกอยู่
เออ
พ่อเข้ามายืนคุยกับแม่เด็กเห็นแล้วว่าพ่อกับแม่คุยกันข้างนอกผู้ชายยืนแก้ผ้าอยู่ข้างเด็ก
เออ
เด็กพูดขึ้นมาเลยในนี้มืดจังเลยนะฮะ
อ่าในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ผู้ชายบอกเงียบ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 
เบาๆหน่อยเออเบาๆหน่อยไอ้หนู
แต่ในนี้มืดเลยนะฮะลุง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดให้ได้
มึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไร
เออเออ
ผมขายลูกปิงปองฮะ
เอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ ห้าร้อย
โอ้โห
มึงจะบ้าห้าร้อยแต่ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
เอา ไอเด็กเวรนี่พูดขึ้นมาอีก
มึงเอาไปเลยห้าร้อย
เออต้องให้จนตัว
ผ่านไปอีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่ง
แม่กับชู้มาเป่ากันอีกมาใส่กันใส่กัน
อีกเซตหนึ่ง อีกเซตหนึ่ง
รอบนี้ใส่กันที่โซฟา
โอ้โห
โซฟากลางบ้าน
เออ
เด็กเล่นอยู่รู้จะเปิดตู้เข้ามาแอบในตู้ตู้ที่แบบเก็บของที่เป็นตู้ใหญ่
ต้องเก็บของอ่า
เปิดตู้เข้าไปปุ๊บมีช่องอยู่แค่ช่องเดียวรอบนี้
ปึ๊บ นิดเดียวเลย
เห็นแค่ขา
เอ้า
ขาคนยืนโยกกันอยู่
เออมองเห็นไม่ชัด
ไม่ถึงห้านาที
ครับ
มีเสียงคนเดินมาหน้าบ้านอีก
โอ้ย
รู้เลยพ่อมาแน่ผู้ชายรีบคว้าเสื้อผู้หญิงคุณแม่รีบใส่เสื้อ
พ่อกลับมาแล้ว ปุ๊บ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  ใส่เสื้อปกติเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ตรงโซฟาเปิดตู้มาเจอเด็กอีกแล้ว
เฮ้ย
ถือไม้ปิงปองอยู่
อ้าวรอบนี้เป็นไม้ปอง
เข้าไปมุดคราวนี้แคบเลยอยู่กันอย่างนี้
แคบนอนอึ๊บ
ปึ๊บพ่อเข้ามาอ้าวคุณทำอะไรอยู่อ๋อเนี่ยฉันกำลังทำกับข้าวคุณอ๋อลูกไปไหนกำลังคุยกันอยู่
ตุ๊ดตุ๊ด ลูกพูดว่า
เด็กพูดพูดขึ้นมาเลยในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ไอ้เฮีย ไอ้เด็กนี่แม่งรู้งาน
รู้งานลุงถามเลยมึงจะขายอะไรกูอีกมึงจะขายอะไรกูอีก
เออเออมึงพูดมาเลย
ผมมีไม้ปิงปองอยู่
อุ้ยนี่
เท่าไหร่ห้าร้อยใช่ไหม พันห้า
โอ้โห
โอ้ไอ้นี่เก่งกำไร
อ่า
แพงนะมึงห้าพันห้าเลยเหรอแต่ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
เออ เอาพูดอีกแล้วไอเด็กเวรนี่
แม่ไอเด็กเหี้ยนี่มันรู้
เออ
เอาไปกูให้สองพันเลย
โอ้โหแถมด้วย
แถมไปปุ๊บผ่านไปอีกวันหนึ่ง
เออ
พ่อเห็นลูกนั่งดูทีวีพ่อก็งงว่าทำไมลูกไม่เล่นปิงปอง
อ้าว
พ่อซื้อไม้ปิงปองมาให้เล่นอยากให้ลูกออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆถามเอาไม้ปิงปองกับลูกไปไหนอะลูก
ใช่ ใช่ครับ เออ
ผมขายไปแล้วฮะ
เออ
แล้วขายไปเท่าไหร่อะเนี่ยขายไปสองพันห้า
โอ้โห
โอ้โห ไม้แม่งร้อยเดียวลูกแม่งสิบบาท
กำไร
ขายไปสองพันห้าโอ้นี่แม่ง
มีอนาคตมีอนาคต
เลวเลวจริงๆ
อ้าว
โคตรโกงไง
อ้าวเหรอ
โคตรโกง
อ๋อคือขายเกินราคาเกินไป
จูงลูกออกไปหน้าบ้านเลยออกไปออกไปเลยออกจากบ้านไปเลย
ไปทำโทษแน่ๆเลย
ณโบสถ์แห่งหนึ่ง
ไปที่โบสถ์ แกไปโบสถ์
อืม
โอ้โหนึกว่าจะไปทำโทษไปตรงไปตีอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
พาไปโบสถ์
พาไปโบสถ์เปิดประตูเข้าไปในโบสถ์มันมีอะไรห้องสารภาพบาป
ไปทำอะไรอ่ะ เออ
ห้องสารภาพบาปไปสารภาพบาปกับหลวงพ่อเป็นคนคิดสารภาพบาปทำบาปมาต้องสารภาพ
อ๋อใช่
สารภาพเสร็จแล้วบาปหายไป
อ่า
เปิดประตูห้องสารภาพบาปใส่ไปห้องสารภาพบาปถ้าคนนึกออกมันเป็นตู้ตู้สองตู้ชิดกัน
มี มีกั้น
มีกั้นตรงกลางที่แค่พูดแต่มองไม่เห็นกัน
อ่า
ปิดประตูปึ้งสารภาพบาปซะ
อ่า
เด็กนั่งอยู่ในห้องมืดๆเด็กพูดขึ้นมาเลย
นั่งไป อีกฝั่งหนึ่งเป็นใคร
อีกฝั่งหนึ่งเป็นบาทหลวง
เป็นบาทหลวง
เด็กพูดขึ้นมาเลยในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ฮ่า
บาทหลวงตอบกลับมาเลย
ว่า
มึงจะขายอะไรอีกอะ
โอ้โห กูเจอแล้ว